รอจอร์ดว่าไง พวกมีปัญหา อีกแล้วเหรอ วันนี้รอไปสีนะเนี่ยอ่ะอ่ะรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวเฮียส่งคนไปดูให้ ฮัลโหลว่าไงแจ็ค พวกมีปัญหาไฟติดติดดับดับเป็นไฟเทคเลย ก็ลองเต้นดูสิโธ่ เออลองเคาะๆดูฟิวเฟลเลยขาดเปล่าโอเคโอเคเออเฮียจะนอนก่อนอืม เหรอ รถยางแตก เออเปลี่ยนยางอะไรสิ แตกล้อไหนอะ ล้อเล่น
เฮียคะ พ่วงท้ายเรามีปัญหาอีกแล้วค่ะ โอ้โหเฮียทาขอบตาดำเป็นชาวร็อกเลยเหรอคะ
เออ ช่วงนี้เทรนเพลงล็อกกำลังมา เพลงลงเพลงล็อกอะไรล่ะ ไม่ได้นอนเลยทั้งคืนเนี่ยรับแต่โทรศัพท์มีปัญหาอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เฮียเฮียทำไมเราไม่ลองไปใช้หางพ่วงพนัสดูล่ะคะ ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่น gift voucher มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะ
ฮะ รถของพนัสเหรอ รถพนัสรถพนัส อืมดีไซน์สวย ดูแข็งแรง มีมาตรฐาน เฮียเอาแค่นี้แหละ เป็นเดินเรื่องให้เฮียด้วยนะ
ได้ค่ะ
Two weeks later.
เฮ้ย ดีจริงๆปัญหาไม่มีละพักผ่อนเต็มที่หน้าตาสดใสใช่ไหม
จริงค่ะเฮียดีมากเลยค่ะ
เนาะ ต้องขอบคุณเราเนี่ยแนะนำให้เฮียรู้จักเนี่ย
หืม